สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกเบญจมาศมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์ 2ค่ะจำนวน 4 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 30 เซนติเมตรค่ะ ตัดทั้งสองด้านให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราเรียงปลายริบบิ้นทั้งหมดนะคะให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปนะคะที่ความยาว9เซนติเมตรครึ่งค่ะ พับลงไปแล้วเราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ วางลงไปเลยค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่1เป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่1ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่2ลงไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆนะคะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือให้พับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างพับขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านนะคะ เส้นที่1มาค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เรา พับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือให้เราพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างให้เราพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือให้เรานะคะ สอดมาทางขวาสอดผ่านเส้นที่1มานะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้อยู่ด้านบน ให้เราพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นบิดปลายริบบิ้นไปทางขวานะคะ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะที่ฐานของเส้นสีแดงค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ แล้วเราก็บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีแดงค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายนำเส้นนี้ลงมาค่ะ พับริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาออกมาทางขวามือ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบนะคะ แล้วสอดลงไปนะคะที่ฐาน หรือว่าใต้ล่างเส้นสีแดงค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง เราดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำก็คือเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือค่ะ นำเส้นนี้หลบมานะคะ จับริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ออกมาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานเส้นสีแดงนะคะ หรือใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำคือเส้นนี้ค่ะ นำเส้นนี้หลบมานะคะ พับริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ออกมานะคะ ทางขวามือ เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานของเส้นค่ะ หรือใต้ล่างเส้นสีแดง ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นนะคะ พับไปทางด้านหลังของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้ออกมานะคะ ทางขวา เราม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะทำจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ นำเส้นริบบิ้นนะคะ อยู่ใต้ล่างกรวยนะคะ ที่เราทำค่ะ แล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ แล้วเราก็สอดลงไปนะคะ ที่ตรงกลางของกลีบดอกสีแดงค่ะ สอดลงไปเลยค่ะ สอดลงไปด้านล่างนะคะ ด้านล่างของกลีบดอกค่ะ ปลายริบบิ้นจะทะลุออกด้านล่างค่ะ เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ว่าขั้นตอนที่เราจะดึงนะคะกลีบดอกเนี่ยค่ะ เอามาครอบนะคะ กลีบดอกด้านบนไว้ค่ะเนี่ยครอบลงไปค่ะ แล้วก็ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะ อันนี้ก็อยู่ใต้ล่างนะคะ กรวยด้านล่างด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ได้ลักษณะแบบนี้ คือเส้นนะคะอยู่ใต้ล่างกรวย แล้วก็เอากลีบดอกเนี่ยมาครอบกลีบดอกด้านบนไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ ดึงออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนนะคะ นี่ค่ะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นมาด้านบนของเส้นนะคะ ให้เส้นของริบบิ้นอยู่ใต้ล่างกลีบดอกด้านล่างนะคะ หลังจากนั้นม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ใต้ล่างกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ตอนดึงนะคะให้นำกลีบดอกเนี่ยค่ะครอบไว้นะคะ ดึงออกมาได้เลยค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่อยู่ทางด้านบนนะคะ นำเส้นริบบิ้นนะคะ พับขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ นำเส้นสีแดงนะคะ อยู่ใต้ล่างกลีบดอกด้านล่างเนี่ยค่ะใต้ล่างกลีบดอกนี้นะคะแล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ใต้ล่างกลีบดอกสีแดง ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาแล้ว ก่อนดึงนะคะ ก็นำกลีบดอกนะคะ อยู่ด้านในนี้ค่ะ ดึงเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ พับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนของเส้นนำกลีบดอกนะคะ อยู่ใต้ล่างกรวยนี้นะคะ เราก็ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกค่ะ แล้วเราก็ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดึงให้กระชับก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปสอดเก็บตามลายเส้นด้านหลัง พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ จากด้านบนสอดลงมาด้านล่างนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ จากทางซ้ายมือค่ะ เราสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ